ททท.จับมือบริษัท บีดีล จัดโครงการประกวด อี ดี เอ็ม ระดับโลก Thailand World อี ดี เอ็ม Music Creator Challenge พลิกโฉมการส่งออกวัฒนธรรม Soft Power โดยการใช้ดนตรี อี ดี เอ็ม เป็นสื่อ เปิดโอกาสให้ Music Creator ทั่วโลกร่วมเข้าประกวดสร้างสรรค์ผลงานเพลง อี ดี เอ็ม ในหัวข้อ Miracle Thailand เพื่อสื่อความเป็นไทยให้โลกหลงใหล พร้อมส่งเสริมในด้านการท่องเที่ยว ชิงเงินรางวัลรวมแพ็กเกจท่องเที่ยวประเทศไทย
วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งครั้งนี้คือเพื่อเป็นการที่เราจะนำ วัฒนธรรมไทยนะฮะผ่านทางเสียงเพลง อี ดี เอ็ม ซึ่งซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางเสียงและภาพนะฮะเพื่อให้ เขาเรียกว่าเหมือนคนรุ่นใหม่เนี่ยได้รู้จักประเทศไทยโดยผ่านเสียงเพลง อี ดี เอ็ม ซึ่งเป็นเป็น แนวดนตรีที่ กำลังได้รับความนิยมอยู่ในโลก ต้องมองว่าการที่เรา ให้เขาเป็นคน create เนี่ยจากทั่วโลกนั้นนั่นก็เป็นมุมมองจากหลายๆประเทศที่มองเรา ว่าเขาเข้าใจและเขารู้จักอะไรเราบ้าง อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือให้ได้นำเสียงดนตรีเนี่ยไปสู่ระดับโลกเครื่องดนตรีไทยเนี่ยไปสู่ระดับโลกเมื่อได้ถูกฟังนานๆว่าเครื่องดนตรีนี้มันเครื่องดนตรีอะไรนะทำไมมันแปลกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ไอ้ดนตรีไทยเขาก็จะมา search หาแล้วก็หาข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นไทย ใช่ครับใช่เพราะว่าต้องบอกงี้ฮะการที่มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็คือว่า วันนี้ถ้าเกิดอ่า creator ทั้งหลายทั่วโลกเนี่ยเขาผลิตเพลงขึ้นมาโดยมีเครื่องดนตรีไทยเครื่องดนตรีไทยใส่เข้าไปในนั้นแล้วยังมีเรื่องของภาพการท่องเที่ยวไทยต่างๆการที่คนฟังเพลงเหมือนเวลาเราเปิดเอ่ออะไรสักอย่างหนึ่งที่เราฟังเพลงอยู่นะฮะสักแอปพลิเคชันหนึ่งนะฮะใช่ไหม เราจะฟังมันอยู่เรื่อยๆนะซ้ำๆซ้ำๆมันก็เป็นการสะกดจิตอย่างหนึ่งว่าโอ้ถ้าเกิดเขาฟังเพลงที่เขาชื่นชอบแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวของเราอะไปโผล่ว่าโอ้ประเทศไทยมีหาดชายหาดที่สวยงามมีวัดวาอารามที่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยมีวัฒนธรรมที่ดีมีอาหารที่น่าทาน
ปากต่อปากด้วย
อ่าอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เป็นการสะกดจิตบ่อยๆมันจะทำให้เขาอยากมา นั่นหมายความว่า ในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะมี festival ที่เป็น อี ดี เอ็ม ระดับโลกที่มาจัดที่ประเทศไทย ก็จะทำให้น่าสนใจมากขึ้นกว่าเพราะว่ามันไม่ได้จัดประเทศไทยประเทศเดียวนะมันก็จะมีในเอเชียแต่ถามว่าถ้าคนเลือกว่าจะมาเอเชียเนี่ยถ้ามันสมมุติว่าจัด สองสาม ที่เนี่ยเขาอาจจะเลือกมาที่ประเทศไทย ถูกไหมฮะแต่อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เป็นส่วนที่สนับสนุนทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นเพราะว่าค่อนข้างจะเป็นในเรื่องของโดยตรงเลยกับการท่องเที่ยวไทยแล้วก็ในเรื่องของการส่งออกในเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆแล้วก็ประเพณีต่างๆคือถามว่าคาดหวังอะไรบ้างจริงๆเนี่ยในการที่เราเริ่มต้นโครงการใหม่ๆเนี่ยนะ เรา ทำออกไปเพื่อให้มันเป็นกระแส นะให้คนได้เรียนรู้และได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้น ได้รู้จักเครื่องดนตรีไทย ได้รู้จักแหล่งท่องเที่ยวประเทศไทยนะ
แหล่งท่องเที่ยว ทุกซอกมุมที่ยังยังไม่ได้ถูกพบ
อ่า ใช่วัฒนธรรมไทยอะไรต่างๆเนี่ยฮะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ดีแล้วเพราะว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์มันไม่ได้
อ่า
force ให้เขามาดูถูกไหม
อืม
มันเป็นการเป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเขาอยากฟังอยากดูเมื่อมันฝ่ายอยากฟังอยากดูบ่อยๆบ่อยๆมันก็อยากมา
อีกอย่างทั่วโลกเราฟัง อี ดี เอ็ม กันอยู่แล้วด้วยครับพอเราแทรกสอดแทรกความเป็นไทยของเราเข้าไปก็อาจจะทำให้ดนตรีไทยของเรา ไปเป็นที่นิยมในในในต่างชาติได้ด้วยอีกด้วยเชิญมานะครับแล้วก็ได้ใช้ประสบการณ์นะครับจากการที่เป็นครูสอน ดีเจครูสอนดนตรีเราเคยเป็นโปรดิวเซอร์มาก่อนนะครับก็พยายามที่จะทำ สุดความสามารถทั้งทางในด้านของดนตรีในด้านของภาพ เอ็ม วี ที่จะเป็น guideline นะครับสำหรับการประกวดในครั้งนี้ให้กับน้องๆเนี่ยได้เห็นภาพว่าอ๋อเนี่ยประมาณอย่างนี้นะที่เราจะเข้ามาทำส่งประกวดกันนะครับก็แสดงตัวตนของคุณครับอันนี้เป็นโอกาสที่ดีแล้วเป็นครั้งแรกของประเทศไทยด้วยนะครับที่มีโอกาสที่จะสนับสนุนกับน้องๆที่เป็นนักดนตรีที่ผลิตงานสายงาน อี ดี เอ็ม นะครับให้ได้ส่งความสามารถความ create ของคุณนะครับนำเสนอตัวตนของคุณออกมานำเสนอความเป็นไทยที่เราอยากจะให้ต่างชาติและทั่วโลกได้รับรู้นะครับรวมทั้งได้แบบว่าเปิดตัวเองออกไปโดยที่มีผู้ใหญ่เนี่ยให้การสนับสนุนด้วยครับ
อันนี้มีส่วนเสริมส่วนหนึ่งก็คือว่าเมื่อกี้มีคำถามถามว่าเราอ่ะมีเรื่องสต็อกวิดีโอสต็อกภาพให้ดาวน์โหลดสำหรับผู้เข้าประกวดใช่ไหมฮะแล้วก็สต็อกอ่า instrumental เรื่องของเสียงให้ดาวน์โหลดเพื่อมาผสมผสานในการสร้างเพลง
เสียงอ่า
แต่สำหรับ creator ที่เป็นคนไทยเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบว่าเราอยู่ประเทศไทยอยู่แล้ว เราไม่ได้กำหนดว่าคุณจะต้องใช้สต็อกภาพเฉพาะในนี้นะ คุณสามารถที่ไปถ่ายเองไปสร้างขึ้นมาเองได้ไปถ่ายขึ้นมาเองได้แต่ในการนำเสนอนั้นหมายถึงว่าต้องเป็นการนำเสนอภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศอ่าเราจะมีการพิสูจถ้าเกิดคุณใช้
อาจจะสร้างขึ้นมาเองได้อืม
stock shot ที่ที่นอกเหนือนะฮะ
น่าสนใจด้วย
อ่าดูก็ดูน่าสนใจดีนะฮะสำหรับคนคนไทยนี่ก็จะได้เปรียบตรงนี้นะแต่สำหรับต่างชาติเนี่ยเขาไม่ได้มาเมืองไทยเนาะเราก็เลยต้องเตรียมอ่า
เตรียมไว้ให้เตรียมไว้ให้ใช่
ต่างๆไว้ให้เขาอ่าเพื่อให้เขาแล้วก็ดูว่าสิ่งที่เราเตรียมไว้เราเตรียมไว้ทุกทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็น มวยวัดอ่าแหล่งท่องเที่ยวหลายๆสิ่งอาหารอะไรเงี้ยเราจะดูว่าเขามองเรายังไงนั่นนั่นเป็น feedback กลับมาจากต่างชาตินะว่าเขาเห็นเราว่า เห็นเราในมุมไหน นะ
และแน่นอนการแข่งขันนะครับมันทำให้เราเกิดการพัฒนาด้วย
ใช่
น้องๆดนตรีของเราของเราเนี่ยจะได้แบบว่าพัฒนาไอ้อะไรอย่างนี้ด้วยครับ ถ้าสำหรับใน present นี่ของพี่ทำเองครับ ใช่ครับใช่ ตัวภาพมีการดึงในสต็อกด้วยครับครับ
สต็อกส่วนหนึ่งแล้วก็ไปถ่ายเองส่วนหนึ่งอ่า
ครับ ครับอย่างในสตูดิโอเนี่ยถ่ายเองทั้งหมดอยู่แล้วครับอ่าส่วนสต็อกภาพก็ดูในสต็อกได้ครับและทางการประกวดเนี่ยก็มีให้ดาวน์โหลดสต็อกที่เราเตรียมไว้แล้วด้วยครับ
ก็ให้ความสนใจเยอะนะฮะเลยโดยเฉพาะเราได้รับการสนับสนุนแล้วก็ร่วมมือกับอ่ามหิดลนะฮะดุริยางคศิลป์มหิดลเนี่ยก็เขาก็จะมีเขาเรียกว่าเหมือนกับ อะไรนะคณะหนึ่งอ่ะที่เป็นเกี่ยวกับ entertainment อยู่แล้ว ในการพัฒนาทางด้านดนตรีในไหนหลาย ๆ รูปแบบ ฉะนั้นน้องๆที่อยู่ที่มหิดลเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะสนใจกันเยอะเลยทีเดียว เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เขาตอบโจทย์ได้ได้ทำงานที่เขาสิ่งที่เขาเรียนมากับ
ก็วันนี้ขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆคนนะครับ ยังไงก็ฝากสำหรับคนที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามงานเพลงในด้านของ Electronic Dance Music นะครับ ทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะคุณจะชอบ Hard Dance คุณจะชอบ Psytrance คุณจะชอบ อี ดี เอ็ม ทุกรูปแบบเนี่ยครับ ส่งผลงานกันเข้ามาประกวดครับ งานนี้เนี่ยจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับ ครีเอเตอร์ทุกๆคนที่จะเผยแพร่ความสามารถให้กับสู่ชาวโลก โดยที่มีพี่ๆสื่อมวลชนได้ช่วยกันเผยแพร่ด้วยครับ